สบายดีสบายดีเอฟซี FC มือทุกคนเนาะสบายดีน้องต๋ามือวันนี้เขามีเมนูไม่อย่างนี้เขากบอห,งงา,งหางวัวหางงัวสองหางเป็นสามหางเนาะอยู่ในครัวหางหนึ่งนี่มือวนนี้เขาิมาจัดเมนูเห็ดอบหางงัวกับต้มแซบ่บนี่สองเมนูต้อนทับปลาโนปลาสิงทีพิมพ์งานเนาะคนมาอยามอยู่ห้าน,นี่เดี๋ยวน้อยก็เลยจัดเมนูทาทาคนมา เดียวเอาไปเบ่งว่ะสาตาสิเป็นคนปรุงเด้อวันนี้เด้อเป็นคนเฮ็ดให้กินเด้อโซ่ฝีมือเด้อเฮ็ดแซ่บๆได้มือ้อนี้จะน้องน้องตัดโซ่ฝีมือเนาะเดี๋ยวไปเบ่งสูตรวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะว่าเฮาเฮ็ดสูตรไดวันนี้ไปม,มันจะมีคอแนะ่นมันเลยเป็นคอมันเอาซอยออกได้โอ๊ตไป <laughs> เปลี่ยนอ,องมาแล้วเนาะ มาตัมเหนะ็ดโขกเนาะมีหัวจิงไคหมักเพ็ดผักบัวแดงกระเทียมแรากกะคาแล้วกะใบขีบบ้หมูเนาะทุกคนเดี๋ยวเขาจะซอยเป็นน,น้อยๆเราห้ามมะตัมกันเขาจะซอยเป็นน,น้อยๆเนาะแล้วก็มาตักามกลัให้มุอนๆุนเล็กๆหนะมัเผ็ดใส่น้ำเนาะตับเต็งเวอร์เซนนิดนึงกันกระเด็นเนาะ กิจพหน่อยหนึ่งเด้อกิเพ็ษรถจัดเลยเนาะอ่ะตามเลยตามให้เร็วๆเลยนะรายดีเนาะไอซีมือทุกคนแต่น้อยซับเรียบร้อยเขาจะมาเห็ดสองหางวันนี้อ่าจะแบ่งครึ่งหนึ่งห็ดตุ้มแซ่บและครึ่งหนึ่งเราจะมาเห็ดอบเนาะแต่น้องตาโซูสีมือ สูตรเฮ็ดต้มแซ่บกับปุกหางงัวให้เอฟซีเดบิง่งนน้องจานซุปฝีมือแล้วชิปให้ปลานุปลาสิทธิ์จิมเบอร์มาจะแซ่แแบคือดาดอ้อยเห็นเครื่องเฮ็ดอ่าต้มแซ่บหางงัวเขามีอย่าง,างไงไแบบบุณนีค์งัวจ้นไก่แล้วก็ะพาราเฟฟไก่หูงัวแดงบัวแดงเนาะโอเคให้น้องจานซุปฝีมืออารมเลย แป้งน,นัวเกลือแล้วก็เกลือโอเคมะาขาังต้มทำเปียกเนาะตามด้วยหังง่นงเฮาลงเลยนะเนาะเพราะเขาต้องใช้เวลาต,ต้มดุลเดือดตัวมันจะสุกเนาะ ยังมีอีกย่างเขาเครื่องเขามาใส่ออีกยู่เนาะอยังโบม,มูโตนี่เดี๋ยวเอามารอส่มเมนูนนต่อไปแมนอบเนาะใส่อย่างก่อนน้ำมันใส่น้ำมันน้อยนึงเนาะเพื่อเขาจะมาขวบเนี่ยงอันนี้เครื่องเครื่องเที่ยวต่ำ่อกี้เนาะ แล้วแต่คุณบางคนก็ใส่เต้เกลือเป็นหนัวเป็นหนัวใส่เติมมีเกลือเกลือตามด้วยเจ็ดอน เบียร์แก้วหนึ่งเติงคงคงมความหอมนุ่มความนุ่มของถังนัวจะเสมือนแก้วเลยนะทุกคน สุกอีกใส่น้ำต้มจนสุกแล้วมาตนี้เดี๋ยวเขาจะเอาฝาหมอ้อมาปิดแล้ว้ายเป็นหม้อแห้งดันเนาะตัวนี้เนาะจนอบนี้นะ่าจะสุกไว้ก็นานต้มแซนมาทุกคน เดี๋ยวมารอมารอชิมทั้งสองเมนูกันเนาะวันนี้อัดฝาหม้อเรียบร้อยดึงไฟได้เลยวันนี้นะมามารอชิมเนาะวันนั้นเนาะสบายดีมันนี้ไปดีมามาคุณนี้มายามวางลาซาวันนี้แซ่บเลยพันป่าเลยเพราะตัวตัวใหม่ๆเรียวน้อเต็มเปื้อนแล้วเป็นคนโตไปเฮ็ดเมนูเด็ดมาต้อนฮาบปาโนปาซิ่งนี่ไอโฟนน้ำอดุพโฟน มีเวลาวางไม่หยามเนาะมื้อนี้พุ่นไอ้ซื้อหยังก่อนลูกซานี่น่ะซื้อหอซื้ออยังแล้วก็คุกากา้กาบิงมีบิงซูมีอะไรมีคุกกี้มีบิงซูไอ้คูกา้านะป้าเบิ่งเอาด้วยเอฟซีดดน่าลูกปลาสิงห์นะนี่นะพนะุ่นนะคือไผ่หรืปลาสิงห์คือไผ่ซื้อเบียรกี้รอคือพ่อว่ะมาไม่ตัวกันเลยเหรอร้อนเอรา เออโมวาเมตอันะวอดินดนได้มาตัาจอกว่างเป็นมุดเสาิีแ่เตมเแนละเดี๋ยวอันเฮ็ุเมนูเด็ดมาให้ซิมอยู่เด้อจังหน่อยจังหน่อยมีเมนูเด็ดให้ซิมมาให้อัน ต้นฮับปะโนปะสิงอ๋อมื้อนี้ปะสิงเพิ่นพาเมียกกเพิ่นมาเลยพาเมียากุ๊กมาเปิดตัวเมียกกเลยแม่เปิดตัวน้ำมียกกเลยแม่ผู้ใดญ่เรื่อเมียน้อยเสียมาไม่มีน้อยก็น้องฝนสองคนโอ้เขาเห็นเหรอครับพี่บ่ายนั่นแหะครับผมมือ่ร่องมันมีน้อยอะไรในนี้นะมีน้อยเดี่อะลรที่เรา่ป้ายเป่าก็มีน้อยที่ว่าเจ้าญาติกับมันนี่เนี่ป้ายเป่าเลย ต่บอเาูเดบริอคถึงไผ่ด้ออาเปม่นเดียวซ่บอกเอาเอาอันนี้ห่อลปย่ามาติจอนโจ้วนมาิดองกันเด้อพออแล้วากันั่งมากินมีพันป่ามีจุ่มเพี้ยนเนาะข้างหลัเพี้ยนเยก่านปุ่นาิงมาเนเเี้ยอ่อนลูกคนใจเนาะ พาเปลือยปวดพาลูกเมียกกออกบ้านเอางานเมียน้อยใช่ะเมียน้อยใช่ประกาซื้ออยากบ่าได้บ้างอันจะวัดตัวย่อได้บ้เงก็จะว่ายน้อยพอได้มันจะเป็นการละเมิดสิทธิเด็กน้อยนะสิบเจ็ดปีอ่ะยังไงยังหาตั้งสิบเจ็ดปีลูกมันผู้ดีสิบเก้าลบลูกต่อได้ซะเด็กเบิ่งเมียเด็กเมียกันยิ่งมี ดีใจแล้วมีมีเมียน้อยไม่เลยโอ้สิว่ามาซอยเบี้ยซอยงานเห็ดทั้งยังเงินเบียยบ้านซอยงานพูบอกว่าวันนี้พูดเรื่อแล้วด,ดีดีแต่ว่าบุญจักบุญใจ<ช>น้ำราะว่าเบี้ยคนหนึง่งเช่นไงเบี้ยคนหนึ่งเช่นย่าอ,อยู่บ้านไปนัะจะกลัวอ,อันนั้นกับแม่ปุ้งนั่นแม่ลูกอ่อนนะ่นนะเฝ้าลูกซ่อมไว้ตัวซ่อมไว้เฝ้าลูกวันที่สามซ่อมหลับลูกชายอ่ซ่อมหลับลูกชายเออเอ้าไได้ลูกชายสมใจอ่ะ วันนี้วันนี้่สลองเลี้ยงสลองปาโนด้ลสายไม่ไงานนี้ไ่ได้เต็มเลยฮะคอยสลองว่าจุเขียวแห้งแล้วมั้อ่ต่ำจอกต่ำจอกเดี๋ยวจัหน่อยเมนูเขามาลูกเมียน้อยก็ได้ลูกสาวกํลังเทศอันนั้นปนเมียญ่กหางงัวกับกับต้มแซ่บโอ้ข้าเค้าเี้ซเี้เวเนี ต้มเนี้ทั้งต้มหมูเอาไปเปือยเนีนั่นเลยรนเดี๋ยวจะนอนไปขึ้นไปเบิ่งก่อนว่าสิเปื่อยล้วบ่อเอาไปทายเอ็ซีมานะจะแช่ร่วมกันเจอกันร่งพากันหัวไปสิงคอมมีรกอย่างกโลกสองใบสองหรอสามพุทธิลายใบขอลายใบเล่นอนได้จากใบได้จากใบแล้ววันนี้เนี้มวบจใบย้นลงยานจะใบด้วยเราก็สร้างม่ได้แล้วเตรียมรไกแล้วบอกว่า มีแล้วแต่ว่าอยากให้เมียมู้ซื้อบ่ดนี่มีก็ได้บนตัวเออตัวแพงมากเจ้าขอเป็นจริงเป็นจังบ่อะไรโอ้มื่อคืนอันที่ว่ามุกกอดขาเนี่อันขอเรื่อนี้นี่ขอไม่ได้เงาคนสักท้่ขอเราไม่ได้เรื่องเราเงาคนสัไม่แบบได้เห็นนะคดีคือการกล้าขอปีเจ้ากล้าให้บ่มึงนอนมึงนอนขากันไปว่าขอเนี่ มันไม่ให้ได้ให้มันได้ก้าเวลาหยานี่อย่างท่ว่าตุ่ยมันว่าตุ่ยดากูแม่มึงอะไรค่ะตุ่ยตาหู้เองเกี่ยวป่ะกูยังงหัวอีนน้ปฝดตุ่ตาแบบหู้ยิงไหนวะคือตัวเองนถือเพราะอซี่ถืจุดเป้านะน้ำฝนมึงนะโ่่ามดเบูชไกชัมัน้น้าฝมเน่เออ ไม่ห้ามวุฒจ๊กเขตายกันเพื่อไปรู้กันไแบกไอ้จะคนงบนตานบนีเจะมันเลี้ยวเดียวกันนึบนมันมีแล้วเราก็จึงไปทำทางของบองกันอ่างสงสัยมีโต้สง สงสัยอันมีแล้วไปทั้งพุทธาขอคันขอปุ๊บได้ปับสิพามาเลยนด้ะโวเยนกิฟต์มรับแขกแล้วสัยวด้าวอมเมนต์ใก่อนคอมเมนต์เจ้าอันยโเเดอนะีิ้งกันนะเจ้ลังนม่แบบเนี่ยโยนเซแล้วก็เนยโยนลงมืานกยกนบ้กกเฮ้า มืต้อแก้วอีูิล้กัเ่มึงสุ้น้มึงขออรก่อบอกะอนึงใส่เฮตี้อึงใสู่ก้กันเลยล้มกันได้อ๋ออันมูอะไรก่อนที่ว่าขอโนกิไกครับต้องมีกีเล็กผมยังหงายหัวมึงเป็นตู้น้อยมีน้อย ตายคนตัวเดียวเอเนี่ยแล้วใอปเบิรงโปรไฟล์มันะหัวคก้นัวใจตลอดแดงเป็นอีหยังแล้วมันนีมันร้เรื่องมืงเมียกโอ้ยจ่จาละก็จะมียด้วาก้นจะยามกดมันมันมีคูณอะพี่แจเินแบบว่าไม่ไ้เนเร่นเ่งเวากเงนเมีย็นนี้ปอกวลา ดีจะบอกอึเนี่แล้วเดียวปลอยอบผ่างวเขาอันนี้มันว่าเพราะว่าประกาศเรือดเดีวเขาม่ยงมมย่งสติดกับแม่ยังแตนยังแต่นั้นบุษุกเถื่อยังแต่มาเคลียเรื่องเมียคอยมันเอาซสีแม่เปเปเปลเปลตีนี่มีจุกมีจำหลายพนโกจือ ซิมรูตส่นสนนี้่ได้ใส่แนมาแค้นเลแมนแท้่ปะนติายนาไมูกนเีวเคนมเลย้่วนจะไปมันน่จะไปกับผู้เล้งนเลยี้ยากไปแจกตีนจีวิตกันเอาซิมเบอร์ปัดองกันก็ดององปาโน่ตเปปะมียล้วดีแจกนเสียนหนึงคัะ ปาดที่มึงอบใส้หมอนั่นแมนอบสหมอนดันดงใบหันน่ะเจียวิเจี้ยมบักปุนเจียปาซิงเด้วอ้าัยอเจยวปอีกิมเบอตามกเมียได้ไหมเบอเบุมันืนบุลมจเจียวอีกจงัดได้ไหมเซ่ใช่ทางน้ำด๋อยอ ่อย่บ่โอ้าวอะไรอย่างงีอกูยังไงกูยังกูยังไงไ,ไม่พ้นไหมอาชิมเบันนี่สีฝีมือ,อไฝีมือน้องดาวน,นี่ฝีมือสาตาสาตาในครัจวจเวได้นานีนะเดจจีวสุกี้ <laughs> อือละลายในปาก ลูกคณะอือื่นแน่แต่ขโม่แล้วอื่นรืตออกเลยนะอันนี้ขอบขอบมันเป็นล้ำขนาดนันย่ยังไผ่ได้สิไมต้นอ๋อนี่เดต้นปลาจิ้มจิ้มรับจิ้มมันปาิมาซิตจิ้มาซิโบกงขนาดจิ้มมาิ ขัน่าใจละอดไม่ดขั้นอดแล้วไม่ได้มาทุกคนนะขันอแล้นเยอ่ใส่เลยเรให้เราหาซมอุบหางัวซีมือน้องตาเห็ดไปนแวน้อยเชียวคับคอยเห็ดคอยอะไมันเลยเปลือยเปลือยเนาะคือปาสิงต้มไปเลยนะเปลือยือาสิงได้แคอยหนีนะเปลือยใช่ไหมปลาสิงต้มจุเปลือยเปลือยดีขนาด พราะเดมันโทรมาขดเปืือยถาแล้วขั้นบูไม้ให้โอนเงินมาก่อนได้หาเศเพื่อดีวนาตอนจะจ้ำแจ่วบะอบนี่บ่ลองจ้ำชิกี้นี่ละขมสูตระายเดือล้เนาะกเสียขายยูห้างเไม่ขายูห้างเไม่กินไม่กนเี่ยมมีอุ้งหางอนอีกับอ่ำต้มแซ่บเลยอ่อนนั่นอั่นยาบออเจ ตีนี้เป็นผีมซายในแน่เลสามซายเลยมีแต่ลูกไซล่าบนอ่ะสามซายเลยมันมาต่อมูดมเดออันนี้กดที่มันท่ายเดือนเนาะเดือนต่นี่อโอ้เดือละอันนี้กล้วะเกิดภกัเลยเกือบซ้จอยละหนังอ่อนๆมกินยังบ้า ต้มแซ่บเขา,านะคือไงนะเนาะเคยได้ทีน้องตาคุณชิปุ่มตืมแสางตืมน้องตาเอาเจ้าสบมใส่เนาะอันนี้มันสูตรทางฮานเขาเลยเจาสมแล้วก็เพ็ดปุนป่น,น,นโอเค บต้องหลดจัดๆเนาะแล้วก็แชปลาน่อยหนึงนะ่งเนาะกลิอมแบบเจปต่อ,ตอไปแมนทำ่นหอมเลยเนาะบนละพาก็หอมปีลงเลยพร้อมเสิร์ฟเนาะ พร้อมเสือบพร้อมเสือบพูดนะเปืเป่อยเลยทุกคนามาเด้อฝีมือน้องตาแซ่บมากดีได้ได้ดูสองหม้อเนาะพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟให้ปานปัสสิงซิมฝีมือน้องตันี่แซบ่บบ,แซบบอก มือน้องตาจะแซ่บบอทุกคน้องเอาสุนี้ไปเห็ดได้เด้อเดี๋ยวเอาไปให้ปาโนประสิงชิมก่อนเนาะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเป็นยังมาชิมต้มแซ่บู้แได้กูดเดียวอ่ะต้องให้ปานุชิมปล้วกเห็นมันเยอะเนี่ยย่างอะไรมาอ่ะโอ้หนังล้วนๆเลยเนาะแข่งกบอนคัดนะคะปานุ อันนี้อันนี้ห่างไงห่างดิฟหูห่างดิฟก้นนะตตวมันลามลงมาเออว่าตัวน <si suppression> ันว <fin anta> <ots> ่าดิลนแซ่เม่ีมันตอกแล้วกอนเน่ยาดัจัดจำเลยทั้งอบทั้งต้มแซบมีเซียนเมนูใหม่อยู่หันกิน้องเมีแซบอยู่อาจารย์คืว่าชิมาโบมาเถอะบ้างคอว่าตัวน่ารเลอ่ก้าแล้วไปดันดุกันเนี่ยไะ ก่นแล้วที่บอใคร่ะม่ก่้บบวะมบวมก็เ้วนมาด้ัดบวมข้างเมีอบวกิหนึเมียกับอกินนนึเนะมีเียดในคออีกแ้เียดแล้วดินพวดช่แต่งรถบัะลาแล้วมันจะซับไ้ซับเนาะตายแต่ละคืนน้คลลุเลูกคนเดียวมาเดือเอิ้นผลจากบาดคนละเมื่อยิตายนละ่มาเครียดเลยบวเป็เรื่อง กูไปกินเบียร์มืดมืดของผมร้อเมื่อยเสมอลูกมาวันนี้เฮ็ดเรียกบ้านกันงั้นเหรอวันนี้ก็ได้แล้วเมียมเนี่ย่อยเมื่อยค่อยเมื่อยเมื่อยได้เราเบียร์ธุรกิจเพราจออะเมื่อกันไปกินเหล้าเบียร์มาเบิ่อมือเมื่อยนะลงเงาน่าแม่ล่ะไหวเนฟเลยอันนี้ไปห่างนี่นี่พวกนเหมือนก๊กห่างนี่โอ้โหพี่มานดิ โนังก็สูงโจนไมดโอ้ยเลยคับนี่สายมันห่อนไว้ลกป่ารส้างกแบลคฮัลงเลยโแัสบเแชกขายอยู่ฮ้านเป็นเมนูใหม่คือยไงออกไปคือความักซิเลยหยอไปแหวนป้ายอะไร ที่เหลือสำนักผมเองว่าพวกเห็นกันโดนแล้วเนาะตัวโบาอย่าไปตื่นอย่ามากดหัวใจอีนั่นเนาะอย่ามาแลงกหัวใจตีมแรงจะกัโลดวาะสภ้ผาอันหางกันนะซสื้อเซื้อบุริตีแบบุตีนี้ีตีนนี่ยเนอาเินจีนีีตะโลกกันที่ ลกอย่างทงอยานกับบุษย์ใสของเนี้ยใสสิ่งคนเอาคนมู้จักเนี่ยคนใกล้เคียงคนป่ะข้ามหัวขามาเลยเป็นจังไต่ให้คนเมนูนี้ได้อยู่บอกไ้ไหมช่วยเองมันเนี่ยรอนมันใจเนาะคนชั้นแหละเนี่ยคนนี้นี่นี่เอันนี้มันจะออกแบบเผ็ดๆน้อยนึงแมนต้็ดแซ่บแบบเส้นแบบเผ็ดรสจัดจัดเอาลงแมนเป็นเผ็ดรสจัดจัดแเดี๋ยวเดีชิชิ ตาก็กินกูจะตายได้ไหมเตี <c oughs> ้ยมากตากมาตามมาขอรงคนมันเป็นจาาแล้วมันเทสียกันนะอันนี้อันนี้่าฝนเยออนไอน่นขาดพนมาคับวนนีที่หัวเราต้อก้กับเพงเนาะบาจตายนะเพ่กูมากันน่งเซบเรากินกรลบมุนตู้สิ้นกงแต่มาต้องไปกูเล่นกูเฟ่ด เว้ยพวกเพคนมันคุ้มน้อยจัดยูนะตัวใบไม้นี่เหรอโอ้ยยี่ไตุ๊ดตุ๊้ตะกี้เด้ตะกี้เด่นเงินโปรยปิดซีมันจะไปถีดได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้มันมีเมียน้อยมันเอาเมียน้อยันไปเมียใหญ่เฝ้าถึงานใครมึงสีพูดมาทีน้าเป็นส้วนเขาเป็นยาเมียเป็นแนดผ้าไปเรื่อยแม่จ้างคนมาเลยวัวจ้างมาหาเมียแม่เอาเรือลูกจะเพื่อนซะ อาลูกก่ทาว่าที่เขากปจะเบื่องดายกินแล้วเขาจะฟังคอพัวมาลูกมาื่อนมาลูกจะคืนได้หรือเปล่าเบงไดเจ้าของผู้เห็นนี่ข้าวเนียอันนี้มันต้องขายมูลแตแงให้เราทำแม่ตองจัดคนนี้อีกมันต้องจัดคนนี้อีกวะ ว่ากินเข้าไปไม่นพเชี่ยบ้านย้านลูกค้าอันนั้นะใจตัวเองกินก็มันออกจนจัดื้อนันออ้ยตุนแม่ม้าีดยแม่มาสองคนแม่มีแม่มาคมัมนคนไอันนี้เมียใหญ่ทงางเม่เรากํลังเาควงกัน่เดลูกชายมื่อส่งไม่น่าเลยกราตุ้นกําลังเาควงกันเลยเอาถามแท่เมียเมียมันเคยจับได้บุสิ เคยอิ๊ยมฝนฮะอก็เพอยีหมี่้อยไงเจ้เจ้ไปเรือ้องบียมนจะด้มีใจหยีกใคล่ะอันที่ว่าให้น้ำเขาอันไหน้น้ำเขาเหรอจัยังไงโอ้ยให้น้ำเขาแม่ต้นพุนให้น้ำให้เอาไกเป็นคนแรกคนนี้จ้งคนแรกก่อนแล้วคนจึงมากันเอาวันนา น่ามันจะหวนอันเอาแก้วน้ำปากฟันของตัวเองได้ด้โอ้วุ้นหนาปุ๋ยไปมันคือเอาแก้วหนาใช่จังโอเคปลปสิงห์มันหนาน่ะคุ่ณลูกปลาสิงห์ตื่นละเมื่อแตกเมื่อแตนคุณพ่อสิบสีโมงได้เคลหนาเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้าอ้าออกมาคลิปนี้คลิปนี้กับป่าโนู้ปลาสิงห์อย่างไอพูนเนาะมะยามปลาต้นกำลังมาบ่ ก็อรงแต่12โมงกูละแต่ทีมาบัวมาเทพกูหัวไม่ได้ทีมาคนนึ่งผู้ดีเปื่อยเนาะแซ่บเลยวันนี้ผู้ดีเห็ดวะสาวตาาตตาเข้าอ่ะเห็ดบบชาตตาเห็ดโบโบลภาจะโบลภาก็พอเป็นไปผู้งเดี๋ยวมาใหีมามแข่งในรูปเยอ เสี่ยขวนว่าเราปักชันเมื่อกี้เลยลูกชายพิ่นเสี่ยขวนว่าเิกปักชันเมื่อกี้ให้โอ้ยโอ้ยถ่ายรูปแน่อือเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไว้สำนีเนาะฝาก FC ฟซวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนนั้นอันนี้กับจะม่ลูกอ่อนแม่มานอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะขอไลค์ปก่กอบนักฝุ่นจุกเบลลาร์โลนสมัยนี้